อสม.สงขลาค่ะ ปลื้มใจนะคะ หลังที่ครม.มีการเพิ่มค่าแรงนะคะ500 บาท 6 เดือน เพื่อเป็นขวัญและก็กำลังใจในการทำงานค่ะ ฝากขอบคุณไปยังรัฐบาลด้วยนะคะ ที่มองเห็นถึงความสำคัญนี้ค่ะ หลังจากที่ครม.อนุมัติงบกลางปี 65 นะคะ โครงการค่าตอบแทนเยียวยาชดเชย และก็เสี่ยงภัยค่ะสำหรับการปฏิบัติงานของอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน หรือว่าอสม.เพิ่มขึ้นอีกนะคะ 500 บาทค่ะ เป็นระยะเวลาก็คือ 6 เดือน ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2564 ไปจนถึงเดือนมีนาคม 2565 จากเดิมนะคะที่ได้รับเดือนละ 1,000 บาท ก็จะเป็นเดือนละ 1,500 บาทค่ะ
ค่ะจากการสอบถามอสมนะคะในเขตเทศบาลนครสงขลาต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่ารู้สึกภูมิใจที่ได้ทำงานเพื่อส่วนรวมตนเองนั้นทำงานช่วยเหลือชุมชนในทุกๆด้านมาโดยตลอดตั้งแต่ยังไม่มีค่าตอบแทนจนถึงปัจจุบันนี้นับเป็นเวลาหลายสิบปีแล้วเมื่อทราบข่าวว่ารัฐบาลจะเพิ่มวงเงินนะคะให้500 บาทพร้อมกับช่วงนี้อสม.เขาบอกว่าทำงานหนักมากอย่างวันนี้ค่ะมาช่วยจัดระเบียบประชาชนที่มาฉีดวัคซีนโควิด -19 ซึ่งเป็นศูนย์บริการฉีดวัคซีนของโรงพยาบาลสงขลาก็มีพี่น้องประชาชนจำนวนมากมารอใช้บริการหน้าที่ของอสม.ในวันนี้ก็จะแบ่งย่อยกันไปค่ะทั้งในส่วนงานเอกสารการจัดระเบียบคิวเพื่อให้บริการพี่น้องประชาชนได้อย่างทั่วถึงและรวดเร็วอสม.ทุกคนต่างรู้สึกภูมิใจดีใจแล้วก็มีกำลังใจในการปฏิบัติงานมากขึ้นแล้วก็ฝากขอบคุณรัฐบาลที่เห็นผลแล้วก็เห็นถึงความตั้งใจจริงในการเสียสละการทำงานเพื่อส่วนรวมของอสม.ด้วยนะคะ